สวัสดีครับ พบกับ Aksorn Learn นะครับในวิชาภาษาไทยระดับชั้นป .ห้า กับคุณครูโอ๊ตนะครับ นักเรียนอย่าลืมหยิบหนังสือหลักภาษาและการใช้ภาษาระดับชั้นป .ห้า ของอักษรมานะครับ วันนี้ครูโอ๊ตจะพานักเรียนไปเรียนรู้เรื่องบทอาขยานครับ นักเรียนทราบไหมครับว่าบทอาขยานคืออะไร หลายคนคงเคยท่อง บทอาขยานมาแล้วในระดับชั้นป .สี่ ใช่ไหมครับ เช่นเดียวกันครับวันนี้ครูโอ๊ตจะมาอธิบายเพิ่มเติมและยกตัวอย่างอาขยานในระดับชั้นป .ห้า ให้กับนักเรียนทุกคนเรามาดูกันเลยครับ เอ๊ะนักเรียนเห็นพี่เสื้อส้มไหมครับ พี่โอ๊ตโอ๊ตอีกแล้วครับ พี่โอ๊ตโอ๊ตเนี่ยจะพาน้องๆเนี่ยอ่านบทอาขยาน เรื่องอะไรเราไปดูกันเลยครับ อาขยานใช้ท่องจำเป็นลำนำเสนาะเสียง ร้อยกรองพ้องสำเนียงประโยชน์เคียงมีมากมาย น้องๆอ่านตามพี่โอ๊ตโอ๊ตอีกครั้งนะครับ อาขยานใช้ท่องจำเป็นลำนำเสนาะเสียง ร้อยกรองพ้องสำเนียง ประโยชน์เคียงมีมากมาย นะครับเรามาดูกันดีกว่าครับว่าคำว่าอาขยานเนี่ยนิยามความหมายของคำนี้เนี่ยคืออะไร พจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถานพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ให้คำนิยามหรืออีกอย่างหนึ่งว่าความหมายก็ได้นะครับ ของคำว่าอาขยานไว้ว่า คือบทท่องจำ การเล่า การบอก การสวด เรื่อง หรือนิทาน อาขยานคำนี้นะครับสามารถอ่านออกเสียงได้สองอย่างครับ อย่างแรก ออกเสียงแบบหอนำคืออ่านว่าอาขยาน แบบที่สอง อ่านแบบไม่มีอักษรนำครับ อ่านว่าอาขยาน นักเรียนสามารถเลือกใช้ได้ทั้งสองแบบเลยนะครับ แต่แบบที่เป็นที่นิยมจะใช้คำว่าอาขยานแบบมีหอนำครับ ต่อไปเราไปดูจุดประสงค์ของการท่องอาขยานกันดีกว่าครับว่าการท่องอาขยานเนี่ย มีจุดประสงค์เพื่ออะไรกันบ้าง เราไปดูกันเลยครับ ข้อที่หนึ่ง เพื่อให้นักเรียน ตระหนักถึงคุณค่าของภาษาไทย และให้ซาบซึ้งในความไพเราะของบทร้อยกรอง อันนี้เป็นจุดประสงค์ข้อที่หนึ่งนะครับ คือให้นักเรียนเนี่ย ตระหนักถึงคุณค่าของภาษาไทย แล้วก็ซาบซึ้งในความไพเราะของบทร้อยกรองที่เป็นบทอาขยานนั้นๆครับ ข้อที่สองครับ เพื่อเป็นพื้นฐานในการแต่งคำประพันธ์ เราเรียนมาแล้วใช่ไหมครับ การแต่งคำประพันธ์ประเภทกาพย์ยานีสิบเอ็ด นักเรียนสามารถใช้บทอาขยาน เรื่องวิชา เหมือนสินค้า ไปใช้ในการจำเรื่องฉันทลักษณ์ ของการแต่งกาพย์ยานีสิบเอ็ดได้นะครับ ข้อที่สามครับ จุดประสงค์ของการ อ่านบท อาขยาน เพื่อเป็นสื่อ ในการถ่ายทอดคุณธรรม คติธรรม และข้อคิดที่เป็นประโยชน์แก่เยาวชน บทอาขยานแต่ละบทจะแฝงไปด้วยคติสอนใจนะครับ ให้นักเรียนนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ครับ และจุดประสงค์ข้อสุดท้าย ของการอ่านหรือท่องบทอาขยานก็คือ เพื่อส่งเสริมให้มีจิตสำนึกทางวัฒนธรรม ของคนในชาติในฐานะรากฐานทางวัฒนธรรม ต่อไปเรามาดูบทอาขยานสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้ากันนะครับ บทที่หนึ่งครับ เรื่อง ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน การท่องบทอาขยานเนี่ยนักเรียนสามารถท่องได้สองวิธีนะครับ คือท่องแบบ ทำนองปกติ กับท่องแบบทำนองเสนาะครับ เดี๋ยวครูจะลองตัวอย่างทำนองเสนาะให้นักเรียนฟังหนึ่งบทนะครับ เราเกิดมาทั้งทีชีวิตหนึ่ง อย่าหมายพึ่งผู้ใด ให้เขายัน ควรคะนึงพึ่งตน ทนกัดฟัน คิดบากบั่นตั้งหน้ามานะนำ อันนี้เป็นการท่องแบบทำนองเสนาะนะครับ แต่ในคาบนี้คุณครูจะให้นักเรียนเนี่ยท่องแบบทำนองปกติครับ เดี๋ยวครูเนี่ยจะท่องบทนี้ให้นักเรียนฟังเป็นทำนองปกตินะครับ เราเกิดมาทั้งทีชีวิตหนึ่ง อย่าหมายพึ่งผู้ใดให้เขาหยัน ควรคะนึงพึ่งตนทนกัดฟัน คิดบากบั่นตั้งหน้ามานะนำ นักเรียนจะสังเกตว่าเวลาคุณครูอ่านเนี่ยคุณครูจะมีการแบ่งจังหวะ วรรคตอนในการอ่านใช่ไหมครับ ลักษณะคำประพันธ์ของอาขยานบทนี้เรียกว่ากลอนแปดเพราะฉะนั้นเวลานักเรียนแบ่งคำนักเรียนเนี่ยสามารถแบ่งเป็นจังหวะได้ สาม สอง สาม ไปเรื่อยๆนะครับในทุกวรรคเดี๋ยวครูเนี่ยจะขีดขั้นให้โดยใช้สีเหลืองนะครับ ยกตัวอย่างเช่นบทที่สองเลยนะครับ กสิกิจพนิชยการงานมีเกียรติ สาม สอง สาม คำที่ออกเสียงอะเนี่ย เราอาจจะนับรวมกันเป็นหนึ่งเสียงได้นะครับเช่นมะเมีย เราก็นับเป็นหนึ่งคำได้เลยครับเพราะเสียงอะกึ่งเสียงเราก็นับรวมกันไปได้เลยนะครับ อย่าหยามเหยียดพานหาว่างานต่ำ หรือจะชอบวิชาอุตสาหกรรม เชิญเลือกทำตามถนัดอย่าผัดวัน เอาดวงใจเป็นทุนหนุนนำหน้า เอาปัญญาเป็นแรงมุ่งแข่งขัน เอาความเพียรเป็นยานประสานกัน ผลจะบรรลุสู่ประตูชัย เงินและทองกองอยู่ประตูหน้า คอยเปิดอ้ายิ้มรับไม่ขับใส ทรัพย์ในดินสินในน้ำออกคล่ำไป แหลมทองไทยพร้อมจะช่วยอำนวยเอ่ย นี่เป็นตัวอย่างบทอาขยานบทที่หนึ่ง เรื่องตนเป็นที่พึ่งแห่งตนนะครับ นักเรียนสามารถไปฝึกแบ่งวรรคตอนแบ่งจังหวะในการอ่านตามที่คุณครูเนี่ย ทำให้ดูได้เลยนะครับเพื่อที่จะท่องได้อย่างไพเราะมากขึ้นแล้วก็เป็นจังหวะที่ลงตัวมากขึ้นนั่นเองครับ ต่อไปเราไปดูแบบฝึกหัดของ บทอาขยานบทนี้กันดีกว่าครับ โจทย์ถามว่าการเลือกประกอบอาชีพให้ประสบความสำเร็จ ควรปฏิบัติตามบทอาขยานในข้อใด ฟังอีกครั้งนะครับ การเลือกประกอบอาชีพให้ประสบความสำเร็จ ควรปฏิบัติตามบทอาขยานในข้อใด กอไก่ครับ เชิญเลือกทำตามถนัดอย่าผัดวันนักเรียนจำได้ไหมครับว่าเวลาแบ่งวรรคตอนเนี่ยต้องแบ่งอย่างไร ถูกต้องครับ สาม สอง สาม เชิญเลือกทำ ตามถนัดอย่าผัดวัน เรามาดูตัวเลือกที่สองกันครับ อย่าหมายพึ่งผู้ใดให้เขาหยัน นักเรียนก็สามารถแบ่งได้ใช่ไหมครับ อย่าหมายพึ่งผู้ใดให้เขาหยัน ข้อตัวเลือกคอควายครับเงินและทองกองอยู่ประตูหน้า ก็แบ่งเป็นเงินและทองกองอยู่ ประตูหน้า ตัวเลือกงองูครับแหลมแหลมทองไทยพร้อมจะช่วยอำนวยเอ่ย ต่อไปเราต้องมาดูเรื่องของความหมายครับว่าตัวเลือกกอไก่ขอไข่คอควายและงองูตัวเลือกใดเนี่ยเกี่ยวข้องกับการเลือกประกอบอาชีพให้ประสบความสำเร็จนักเรียนตอบข้อไหนดีครับ กอไก่ขอไข่คอควายหรืององูครับเกี่ยวกับการประกอบอาชีพถูกต้องครับกอไก่สังเกตจากคำว่าอะไรครับ เชิญเลือกทำตามถนัด ใช่ไหมครับ ตามที่เราถนัดก็คือทำอะไรเอ่ย ทำอาชีพที่เรามีความถนัด อย่าผัดวันคำว่าผัด นี่เลยครับที่ครูทำหัวใจเอาไว้ คำว่าผัดตัวนี้แปลว่าอะไรครับ ใช่วิ่งผัดไหมครับ ไม่ใช่ ผัด แปลว่าเลื่อนครับ เช่น ผัดวันประกันพรุ่ง แต่ถ้าเป็นวิ่งผลัด จะมีลอลิงใช่ไหมครับอันนั้นจะแปลว่าการเปลี่ยนครับเช่นผลัดเวรให้นักเรียนจำว่า ผัด แปลว่าเลื่อน แต่ถ้าผลัด แบบควบกล้ำจะแปลว่า เปลี่ยนครับ วิธีการจำจำง่ายๆนะครับ ถ้าเป็นควบกล้ำ ผลัด ความหมายก็จะเป็นคำควบกล้ำเหมือนกันคือเปลี่ยน ผลัด เปลี่ยน ผลัด เปลี่ยนแบบนี้ครับแต่ถ้าผัดแบบไม่ใช่ควบกล้ำแปลว่าเลื่อนครับ เลื่อนก็ไม่มีควบกล้ำเหมือนกัน ผัดเลื่อนผลัดเปลี่ยนนะครับ อย่างนี้นะครับเราจะจำสองคำนี้ได้นะครับ ต่อไป บทอาขยาน บทที่สองครับ จากเรื่องสังทองพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย ตอน กำเนิดพระสัง นักเรียนเห็นไหมครับ บทอาขยานบทนี้มีลักษณะแปลกไปจาก บทเมื่อสักครู่ ที่ขึ้นต้นด้วยคำว่า เมื่อนั้น เมื่อนั้นเนี่ย จะแสดงให้เห็นว่าเป็นการกล่าวถึงตัวละครเอก คือพระสังนั่นเอง เราเรียกคำประพันธ์ประเภทนี้ว่า กลอนอะไรเอ่ย กลอน กลอนบทละคร เมื่อนั้น บัดนั้นมาจะกล่าวบทไป ใช่ไหมครับ เรามาดูบทนี้กันเลยครับ เมื่อนั้นพระสังซ่อนอยู่ก็รู้สิ้น พระแม่ไปป่าเป็นอาจิน ในจิตคิดทวินทุกเวลา เห็นไหมครับ ครูมีการแบ่งจังหวะวรรคตอนในการอ่าน เรามาลองแบ่งดูครับ เดี๋ยวครูจะขยายให้ใหญ่ขึ้น นักเรียนจะได้สังเกตได้ง่ายขึ้นครับ ครูจะใช้เส้นสีเหลืองเหมือนเดิม ในการแบ่งวรรค จังหวะในการอ่าน เมื่อนั้นเราไม่ต้องแบ่งนะครับ เพราะว่าเป็นคำขึ้น เรามาเริ่มที่วรรคที่สองครับ พระสังซ่อนอยู่ก็รู้สิ้น พระสังซ่อนอยู่ก็รู้สิ้น พระแม่ไปป่าเป็นอาจิน นะครับ จะไม่ใช่กลอนแปดแล้วเราจะไม่ได้แบ่งเป็นสาม สอง สามนะครับการแบ่งจังหวะเนี่ยในกลอนบทละครเนี่ยจะต้องดูเรื่องของความหมายด้วยนะครับ ในจิตคิดทวินทุกเวลา ใช่ไหมครับ การแบ่งส่วนใหญ่จะเป็นสอง สอง สาม ต่างจากกลอนแปดที่เป็น สาม สอง สาม นะครับ วรรคต่อไปครับ จะใคร่ออกช่วยพระแม่เจ้า เห็นไหมครับถ้าเราเว้นวรรคเนี่ยจังหวะของคำก็จะแปลกๆเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องแบ่งเป็น จะใคร่ ออกช่วยพระแม่เจ้า เราจะไม่จะใคร่ออกช่วยพระแม่เจ้า ความหมายจะเปลี่ยนทันที เราต้องแบ่งเป็นจะใคร่ออกช่วยพระแม่เจ้า สงสารผ่านเกล้าเป็นหนักหนา เหนื่อยยากลำบากกายา กลับมาจนค่ำแล้วร่ำไร ไม่ว่าลูกน้อยเป็นหอยปู อุ้มชูชมชิด พิษสมัย พระคุณล้ำลบ พบไตร จะออกให้เห็นตัว ก็กลัวการ ไก่ป่าพาฝูงมากินข้าว ของพระแม่เจ้าอยู่เฉาฉาน คุ้ยเขี่ยเรี่ยรายทั้งดินดาน พระมารดามาเห็นจะร่ำไร นักเรียนลองดูวรรคนี้นะครับ เราจะไม่เว้นเป็นพระมารดามาเห็นจะร่ำไร ความหมายจะเปลี่ยนนะครับ ให้เราท่องเนี่ยควบไปเลย คือพระมารดามาเห็นจะร่ำไรนะครับ เยี่ยมลอดสอดดูทั้งซ้ายขวา จะเห็นใครไปมาก็หาไม่ ออกจากสังพลันทันใด ต้องเป็นยังไงครับ ออกจากสังพลันทันใด เพราะเหลืออยู่แค่หกคำใช่ไหมครับ ออกจากสังพลันทันใด สังในที่นี้ก็คือหอยสังนั่นเอง พระสังเนี่ยอยู่ในหอยสังใช่ไหมครับ ฉวยจับไม้ได้ไล่ตี เราต้องดูเรื่องความด้วยนะครับ กอบเก็บข้าวหกที่ตกดิน ผันผินลอบลับขยับหนี เหลียวดูผู้คนชนนี ชนนีนะครับ เราจะไม่อ่านว่าชนนี คำนี้อ่านว่าชนนี ซึ่งแปลว่ามารดาหรือแม่นั่นเอง จะหนีเข้าสังกำบังตน หุงข้าวหาปลาไว้ท่าแม่ ดูแลจัดแจงทุกแห่งหน ช่วยขับไก่ป่าประสาจน สารวนเล่นพลางไม่ห่างดู นักเรียนลองดูคำนี้ครับ คำว่าท่า ที่ครูทำสีเหลืองเอาไว้นะครับ หุงข้าวปลา ขออภัยครับ หุงข้าวหาปลาไว้ท่าแม่ คำว่าท่าน่าจะแปลว่าอะไรครับ แปลว่าคอยหรือว่ารอคอยนั่นเอง ถูกต้องครับ นี่คือการแบ่งจังหวะในการอ่านบทอาขยานนะครับ นักเรียนลองไปฝึกแบ่งวรรคตอน เพื่อที่จะได้อ่านได้ลงจังหวะมากขึ้น แล้วก็จะเพิ่มความจำให้เราด้วยว่าเราสามารถจำจังหวะที่มันลงตัวได้ คำนี้ตรงนี้เว้นตรงนี้เป็นต้นนะครับ ต่อไปเราไปดูแบบฝึกหัดกันครับ จากอาขยานบทกำเนิดพระสังนะครับ คำถามคือ แม่รักลูก ไม่ว่าลูกจะเป็นอย่างไร ฟังอีกครั้งนะครับแม่รักลูกไม่ว่าลูกจะเป็นอย่างไร ตรงกับบทอาขยานสังทองตอนกำเนิดพระสังในข้อใด แม่รักลูกไม่ว่าลูกจะเป็นอย่างไร ตรงกับบทอาขยาน สังทองตอนกำเนิดพระสังในข้อใด เรามาดูกันครับตัวเลือกมีอะไรบ้างตัวเลือกกอไก่ จะใคร่ออกช่วยพระแม่เจ้า สงสารผ่านเกล้าเป็นหนักหนา ขอไข่ครับ ไม่ว่าลูกน้อยเป็นหอยปู อุ้มชูชมชิดพิษสมัย ขอควายครับ พระคุณล้ำลบพบไตร จะออกให้เห็นตัวก็กลัวการ งองูครับ เหลียวดูผู้คนชนนี จะหนีเข้าสังกำบังตน นักเรียนจะเลือกตัวเลือกไหนดีครับ ที่ตรงกับโจทย์กำหนดคือแม่รักลูกไม่ว่าลูกจะเป็นอย่างไร ตอบขอไข่ใช่ไหมครับ เพราะว่าไม่ว่าลูกน้อยเป็นหอยปูแม่ก็อุ้มชูชมชิดพิสมัยก็ยังรักลูกต่อให้ลูกเกิดเป็นหอยเป็นปู หรืออะไรก็ตามแม่ก็คงยังรักลูกอยู่เสมอ ตรงกับข้อความที่โจทย์กำหนดครับ ข้อต่อไปครับ บทอาขยานมีลักษณะอย่างไร กอไก่เป็นร้อยกรอง ขอไข่เป็นร้อยแก้ว ขอควายแต่งโดยกวีที่มีชื่อเสียง และงองูแต่งมานานแล้ว ข้อใดควรเป็นลักษณะของบทอาขยานดีครับ เป็นร้อยแก้วได้ไหมครับ ไม่ได้ เพราะบทอาขยานจะต้องเป็นร้อยกรองเพราะฉะนั้นเนี่ยตอบกอไก่ได้เลยครับ ไม่ว่าจะเป็นกาพย์ยานีสิบเอ็ด กลอนแปด กลอนบทละคร อย่างที่ครูเนี่ยได้ยกตัวอย่างมา ข้อสุดท้ายครับ ข้อใดไม่ใช่ประโยชน์ของบทอาขยานจำได้ไหมครับ เจอโจทย์ถามไม่ไม่ได้ไม่ใช่ไม่เหมาะสมให้นักเรียนวงเอาไว้ก่อน กันความสับสนครับ ข้อใดไม่ใช่ประโยชน์ของบทอาขยาน กอไก่เห็นคุณค่าของภาษาไทย ขอไข่ เป็นพื้นฐานในการแต่งคำประพันธ์ ขอควายให้ข้อคิด คติเตือนใจ และงองู ใช้ฝึกคัดลายมือ ข้อใดไม่ใช่ประโยชน์ครับ ตอบข้ององู เป็นคำตอบที่ถูกต้องครับเพราะเราได้เรียนไปแล้วจุดประสงค์ของบทอาขยาน ข้อที่หนึ่งคือ ตระหนักในคุณค่าของภาษาไทย ข้อที่สองเป็นพื้นฐานในการแต่งคำประพันธ์ ข้อที่สาม เป็นสื่อในการถ่ายทอดคุณธรรมคติธรรมและข้อคิด ข้อที่สี่ส่งเสริมให้มีจิตสำนึกทางวัฒนธรรมของคนในชาติในฐานะรากฐานทางวัฒนธรรม พอทำได้ไหมครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ เห็นไหมครับนอกจากบทอาขยานเนี่ยยังช่วยให้เราเนี่ยฝึกความจำแล้วยังมีข้อคิดที่แฝงอยู่มากมายให้นักเรียนได้เรียนรู้ สุดท้ายนี้นะครับ คุณครูอยากจะฝากเหมือนเดิม ให้นักเรียนไปฝึกท่อง ฝึกอ่าน ฝึกการแบ่งจังหวะวรรคคำให้คล่องนะครับ เพื่อนักเรียนจะได้จำบทอาขยานบทนั้นได้ และสามารถนำไปใช้ ไม่ว่าจะเป็นการนำแนวคิดในบทอาขยานมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันของนักเรียนสำหรับคาบนี้คุณครูเนี่ยขอตัวไปเตรียมเอกสารที่จะสอนนักเรียนในคาบหน้าก่อนนะครับ อย่าลืมทำแบบฝึกหัดกันด้วยนะครับ วันนี้ครูไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education